กราบสวัสดีมิตรรักแฟน JuJiJa ทุกท่าน กลับมาพบกับผมเช่นเคยนะครับ กับ JuJiJa Gamer นั่นเองนะครับ คุณผู้ชม คุณผู้ชมครับ นี่คือกิจกรรมใหม่ที่เพิ่งเข้ามาไฉไลในวันที่ สิบเจ็ด มกราคม และนี่คือกิจ Mystery Doll นะครับ หรือเรียกภาษาบ้านๆก็คือกิจ R ไนน์ อะไรประมาณนั้น R ไนน์ ที เอ็ม เออ เรียกอย่างนี้แล้วกัน กิจ R ไนน์ ที เอ็ม ซึ่งวันนี้ JuJiJa ได้รับเกียรติให้มาเปิดเป็นจำนวนเงิน สามหมื่น บาท หรือเรียกสั้นๆว่า สาม ชุด สาม ชุดนะครับ เอาเป็นว่าเราจะเลือกในระดับสูงทั้งหมด คุณผู้ชมเดี๋ยวจูจะพามาดูเลทกันนะครับ อันนี้จูสุ่มได้ สามสิบเปอร์เซ็นต์ ไง เออ แต่ว่าไม่เป็นไรหรอก ได้อยู่ มั้ง นะ เออ ไป ลุย นะครับ ลุยครับมา เออ ได้ตั๋วนี้ อ๋อ นี่เรา เราต้องสะสมตั๋วนี้นะ ให้มันครบห้าอันเราถึงจะได้กล่องนี้ ใช่ไหม เพราะฉะนั้นถ้าสมมุติว่าเราได้ ได้ตั๋วดำเนี่ย ครั้งหนึ่งอ่ะ ได้อันหนึ่งปุ๊บมันปลดล็อกเลย ผมว่าน่าสนใจกิจเนี้ย
Okay.
กิจนี้ผมว่า very good อ่ะ โอ้ย เออ ผมว่า very good นะครับ อย่า อย่าไปสนใจเสียงที่ผมถอนหายใจนะครับ มันก็เป็นเรื่องปกตินะครับ ที่คนเรามันจะถอนหายใจกันบ้างนะฮะ เออ กดไปนะครับ กดไป กดไป ยังอีก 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 อืม ยังอีก ยังอีก <laughs> ยังอีก ผมว่าแปลกๆ อ่า มาแล้ว หนึ่งชุด มาแล้ว หนึ่งชุด นะ มันกดต่อได้เลยเนาะ กดต่อได้เลย อ๋อ ต้องรับก่อน ต้องรับก่อนสิ ใครบอกกดต่อได้เลย ต้องรับก่อนครับ อืม ไปครับ ชุดที่สอง หนึ่งครั้ง สองครั้ง อุ้ย ได้สามอ่ะ สามหลอดอ่ะคุณผู้ชม เร็วแล้ว สามหลอดอ่ะ โอ้โห สองคลิกครับ คุณผู้ชม จุกกดสองคลิกครับ สองคลิกได้มาเลย อุ้ย ของเท่ว่ะ สองคลิกว่ะ อุ้ย สองคลิกว่ะ อุ้ย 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 สามว่ะ อุ้ย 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 ว้าว ว้าว ว้า สองคลิกอ่ะ ว้า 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 อุ้ย ว้า เฮ้ย อ้าว หมดแล้ว ที่เหลือว่าน้องบอกให้จัดอันนี้ให้หมด เออ มันครบสามครั้งแล้วเหรอ ทำไมมันเร็วจังอ่ะ เร็ว เออ มันเร็วไปหรือเปล่า มาครับหนึ่งอันนี้เป็นกล่องระดับกลางนะเราเปลี่ยนมาระดับกลางแล้วเพราะว่าระดับสูงสุดอ่ะมัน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 จำกัดสามครั้งต่อหนึ่ง ไอ ดี นะครับ อุ้ยผมว่าคุ้มมากกิจเนี้ย JuJi ว่าคุ้คุ้ย JuJi ว่าคุ้มนะครับคุณผู้ชมอืมสำหรับแบบ ถ้าใครมีงบไม่เยอะอ่ะก็เปิดอันกลาง เนี่ยใครงบไม่เยอะเนี่ยก็เปลี่ยนเป็นแบบว่าความท้าทายแบบกลางอ่ะ อุ้ยผมว่า very good อยู่ครับ อุ้ยผมโอ้โห อุ้ยผมว่าความคุ้มค่ามาเยือนเราละคุณผู้ชม นี่คือความคุ้มค่า ที่โอบามาก็ไม่ได้กล่าวไว้ นี่ดูดิผมกดสองคลิกว่าได้ตั๋วดำครับคุณผู้ชมตั๋วดำคือจบเลยอันเนี้ยอันนี้คือของดีนะ อืม คือจูก็ไม่อยากจะพูดหรอกแต่ว่ามีโอกาสได้มารีวิวก็ขอญาตหน่อยละกันเนี่ยดูดิกดมาสี่อ่ะกดมาสี่อ่ะ เอ็งดูดิเนี่ยกดอีกหนึ่งอ่ะเอ็งดูดิ เอ็งดูความคุ้มค่าดิที่โอบามาไม่ได้บอกอ่ะดูดิ ดูดิเหลืออีกตั้งโอ้โหนี่เพิ่งหมดไปสองหมื่นเองนะ เพิ่งหมดไปสองหมื่นสามนะคนดู เหลืออีกหมื่นหนึ่งอ่ะ โอ้โหมันจะ เพลิดเพลินเจริญใจอะไรกันขนาดนั้นในกิจนี้เนาะโอ้โหดูดิคุณผู้ชม สำหรับใครที่งบไม่เยอะ จุแนะนำเลยกล่องกลาง กล่องกลาง ถ้าถ้าเอาตามตรงนะกล่องสูงอ่ะกล่องระดับสูงอ่ะผมว่าเติมสองหมื่นอ่ะมันจะเท่ากับสามครั้งเว้ย ถ้าถ้าจูแบบว่าเทียบจาก จากเมื่อกี้อะนะ เออดูดิมันโอ้โหดูมันดิ โอ้โห ยังดูดิ ได้อีกแล้วเนี่ย เฮ้ยของดีว่ะ กี่กล่องแล้วครับไม่รู้เลยครับเนี่ย ดูดิ เนี่ย โอ้โห สุดจัด สุดจริงไม่ติงนางดูดิได้อีกแล้วเนี่ยพอดีเลย อุ้ย คุณผู้ชมเดี๋ยวจูขออนุญาตไปรับของรางวัลในเกมกันครับ คุณผู้ชมมันเป็นที่รักครับจุได้รับของรางวัลมาเป็นที่เรียบร้อยเดี๋ยวเราก็มาดูเรื่องของการเงินกันหน่อยว่ากิจเนี้ยมันจะได้สักเท่าไหร่ตอนนี้จำไว้ว่าเรามี สองจุดหก นะ เออช่วยจุบวกด้วย เรามี สองจุดหก เติมไปสามชุดเนี่ย สามหมื่น เนี่ยมันได้เท่าไหร่ นะครับเออ นะฮะ เติมไปปุ๊บ ปุ๊บ สองจุดหก เป็น สิบจุดสอง ติ๊กตอกติ๊กตอกติ๊กตอกปิ๊ง ก็เมื่อกี้คุณผู้ชมก็ได้ไปประมาณ เจ็ดจุดหก แล้วกันอะประมาณ เจ็ดจุดหก นะสามชุดนะครับ เจ็ดจุดหก ล้านล้าน สวยงามอยู่ คุณผู้ชมครับหลังจากนั่งเลือกการ์ดมาสักพักหนึ่งเอานี้ก่อน เอา โอ วี อาร์ หนึ่งร้อยสาม การันตีบวกแปดก่อน คุณผู้ชมครับ กิจกรรมนี้คือกิจกรรมที่จะมาเปลี่ยนชีวิตผู้เล่นทุกท่าน ขอแค่ดูไปด้วยกัน ไม่ เฮ้ย มาร์เชลโน่ปะ ใครอ่ะ อ่า เป็นไงครับคุณผู้ชม ตัวแรกมาแล้ว ตัวสองตัวสามมันก็ต้องตามมา การันตีบวกแปดที่มันคุ้มค่า ไม่เป็นไร ไม่เป็นไร มันก็ต้องมีกันบ้างดิ มันจะ โอ้โห มันจะบึ้มบั้มไฟลุกพุเพอะอะไรมันจะตลอด มันจะคุ้มอะไรขนาดนั้น มันก็ต้องมีกันบ้างแหละครับ อืม เอ๊ ไม่เป็นไร ไม่เป็นไร อย่าใจเสีย ใจเย็น ใจเย็น อันนี้ โอ วี อาร์ หนึ่งร้อยสาม ใจเย็น การันตีแปด ใจเย็น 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 จิตใจ ใจเย็นก่อน ใจเย็น Handsome every time ครับ ขอบมากครับ โอ้โห ไปพุ่ง สเปน กองหน้า เอ้ย ใครวะ ลุยกันต่อครับคุณผู้ชม ความรักก็เหมือน FC Online ที่ปรับเรทมาใหม่ แต่ถ้าเธออยากกินใส่ไข่ เธอก็สั่งพิเศษสิ ฮะ เออ อุ้ย เป็นไง คำคม คำคม เฮ้ย บาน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  ไปกันต่อครับคุณผู้ชม ความร่ำรวยมันมาเรื่อยๆ ผมได้กลิ่นของเงินแสนเงินล้าน คือความคุ้มค่า มันก็ต้องมีกันบ้างคุณผู้ชม มาครับคุณผู้ชม มา ใบต่อไปขอเป็นนี่ก่อนแล้วกัน โอ วี อาร์ หนึ่งร้อยสี่ โอ วี อาร์ หนึ่งร้อยสี่ หกถึงแปด คุณผู้ชมนี่คือ หกถึงแปด หกถึงแปด ใบแรก ขออนุญาต ขออนุญาต เฮ้ย เฮ้ย อะ ใครอะ ใช้ได้ครับคุณผู้ชม ใบเมื่อกี้ก็ถือว่า ผมว่าโอเคนะ หกถึงแปด เป็นแปดมาก็โอเคนะ ผมว่าเรทใหม่นี่มัน เฮ้ย เฮ้ย เฟอร์นันโด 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 ฮะ ไม่เป็นไรครับคุณผู้ชม วันนี้จูรู้สึกแบบว่า อารมณ์ดีเป็นพิเศษ เหมือนจะคลิกตัวไหนมันก็อยากได้อะไรที่นึกไว้มันก็ได้ มันก็ต้องมีกันบ้างคุณผู้ชม ใช่ไหม มันจะไฟบึ้มบั้มอะไรมันก็ เออโถ มันจะไฟบึ้มบั้มอะไรกันตลอดแล้วเออ มันก็ต้องมีมัน มีมันแบบว่า เออ แต่ว่าเริ่มถี่แล้วนะ ไฟเย็นเริ่มถี่แล้วนะ ไฟเย็นคือเริ่มถี่แล้ว อืม เริ่มถี่แล้วไฟเย็นนะ อืม อืม แปลกๆ แปลกๆหลังจากผู้ไฟสองใบทำไมมันแปลกๆวะ คุณผู้ชมครับหลังจากที่จุได้ปรึกษาหารือมาเป็นที่เรียบร้อยแล้วใบนี้ดีกว่าใบนี้ต่อใบนี้ต่อเรียงตาม โอ วี อาร์ ไปอันนี้การันตีแปด ร้อยสิบเก้า ต้องมีผู้ไฟแน่นอนใช่ไหมมีไหมผู้ไฟ มีไหม มีไม่มีเดี๋ยวมาดู เดี๋ยวมาดู ฮึม มาแล้ว มาแล้ว เทียรี่อองลากาเซต อุ๊ย ทำไมเหลือเท่านี้ล่ะอองลีนะ ใครที่จะซื้อนักเตะตอนนี้คิดว่ามันลงแล้วอ่ะอย่าพึ่งเดี๋ยวมันลงอีกเชื่อผม อย่าหลงไปเชื่อใคร รักนี้แต่ห่วงใย รักแท้และแน่จริง สตรีมนี้จุมาขายหล่อ นะครับ ขายรวยด้วย มา มา เฮ้ยยอนครับ เฮ้ย เฮ้ย คุณผู้ชมครับกิจนี้คุ้มค่าไหม เป็นไง ฮะเดี๋ยวดูใบนี้ผมว่าโดซีซีต้องมา โดซีซีต้องมา อะ เออ อะเอ้ย ใครอะ โอเค คุณผู้ชมครับหลังจากความคุ้มค่าที่เราได้มาเรื่อยๆสำหรับกิจนี้ นี่คือ <laughs> สามถึงแปด เป็นการ์ดที่ผมกลัวที่สุด สามถึงแปด แต่ผมเชื่อว่ากิจนี้มันจะมีกลิ่นแปลกๆซีดานยูเว่เน็ตเวดยูเว่ ซีดานซีซี อืม เฮ้ย เฮ้ย มา ฮอลแลนด์โอฟานเบอร์ซี่ป่ะนี่เอาบวกแปดมาก่อนบวกแปดมาก่อน อย่าใจเสียใจเย็นใจเย็นเรื่อยๆเรื่อยๆเรื่อยๆนะเรื่อยๆเรื่อยๆใจเย็นความรักอ่ะอืม มันก็ต้องมีผิดพลาดกันบ้างสิ เออมันจะคุ้มมันจะคุ้มมันก็เกินไปถูกปะล่ะอืมมันก็ต้องมีไฟผัดไฟนู้นไฟนี้บ้างแต่ว่าเริ่มถี่นะ เริ่มถี่นะ ไฟคือแบบเริ่มถี่นะ มันมันมัน มันต้องมีกันบ้างเฮ้ย ผมว่ามันแปลกๆแล้วว่ะ ทำไมมันเป็นอย่างนี้อ่ะ เอาดีๆเออมา เออ แลมพาร์ดเจอราร์ดบวกแปด ไม่เป็นไรครับคุณผู้ชมสามถึงแปดจุไม่รอดเลยเมื่อกี้ สามถึงแปดจุไม่รอดเพราะฉะนั้นเราต้องเอาแปดถึงสามเดี๋ยวหาก่อนไหนวะ เอานี้ก่อนละกัน ยังเหลือนี้อยู่ยังเหลือนี้อยู่คุณดู ถ้าเป็น ซี ซี ดี ซี จะคุ้มค่า ถ้าเป็น ยี่สิบสี่ เอช อาร์ ก็ได้ ขอแค่บวกแปดอะเนาะ ร่วมส่งแรงเชียร์แรงใจแรงชมัยแรงจิตแรงสลิดแรงประทูให้จูด้วย มา เฮ้ย เอาใครอ่ะ เออ หกวิจุกับหัวจริงครับ อาจเกิดความผิดพลาดทางเทคนิคนิดหน่อย แต่ว่าดูใบนี้ของชิง อี อุ้ยน่ายู่หลายรอบแล้วนะนี่เอาดีๆสิ เอาดีๆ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  เอาดีๆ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 เออมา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 เออใครวะ ใครนี่ เออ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  เริ่มมาครับคุณผู้ชม กลิ่นแห่งความร่ำรวยมันเริ่มมาแล้ว มันแตะอยู่ที่ปลายจมูกของไอ้จุนี่ มันแตะอยู่ที่ปลายจมูกของไอ้จุนี่เฮ้ เฮ้ เอามา สเปน เฮ้ยชาบี้อลองโซ่บวกแปดก่อน เอ้ย ความรักก็เหมือน FC Online แต่ถ้าเธอชอบทรงยายก็เรื่องเธอสิ เออมาโอ้ สงสัยกิจใหม่จะไม่ชอบคำคมนี้ว่ะ ความรักก็เหมือน FC Online แต่ถ้าเธออยากกินจับฉ่ายโอ้ ก่อนที่จูจะเปิดใบนี้ กดไลค์ให้จูหรือยังครับ คุณผู้ชมกดไลค์ให้จูยังครับ ถ้ายังไม่กด ผมไหว้นะครับ ผมไหว้นะครับ กดไลค์ให้ผมหน่อยนะนะครับหรือถึงผมเป็นช่องเล็กๆก็กดให้ผมหน่อยเถอะนะ กดกดให้ผมหน่อยนะครับขอบมากครับ ขอบมากครับ ขอบมากครับพี่ ขอบคุณพี่ๆทุกคนครับ ที่เมตตา คนอย่างไอ้จูเฮ้ยชากิลี่เฮ้ยชาก้าเหรอใช่ไหมชาก้าชาก้า ความรักก็เหมือนการกดไลค์ แต่ถ้าเธอปักตะไคร้ ระวังพายุเข้านะฝากไว้ให้คิด เอ้าอย่าค้างสิ มา เออ อ่าฮะเออ ใครอ่ะ ความรักก็เหมือนป๊อปอายแต่ถ้าเธอชอบทรงยายเฮ้ยทำไมมันกลับมาทรงยายอีกแล้ววะ เออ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  เฮ้ย เฮ้ย อ๋อชากิลี่เหรอใช่ไหมใช่ไหมอันนี้อะไร เออ คุณผู้ชมครับสองใบเนี้ย ผมว่าผมเปิด ผมเปิดหกถึงแปดก่อนดีกว่า การันตีแปดเอาไว้ที่หลัง ผมขออนุญาตนะคุณผู้ชม ขออนุญาตหกถึงแปดก่อนถ้าใบนี้มาอย่างบวกแปดก็อย่างต่ำก็ร้อยยี่สิบสาม นี่คือร้อยยี่สิบสามที่สมบูรณ์แบบ ร้อยยี่สิบสามที่สมบูรณ์แบบ เออ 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 ใครอ่ะ คุณผู้ชมครับ ใบนี้แหละ อาจจะสร้างชื่อให้เราโดยที่เราไม่รู้ตัว อาจจะเป็น โดซีซีบวกแปด และ เฮ้ย โอ้โห มัน สามใบนี้คุณผู้ชมก่อนที่จะไปเปิดกล่อง ขออนุญาตสามใบนี้ก่อนละกัน คุณผู้ชมครับ ตั้งแต่ผมเปิดมาตั้งแต่แรกจนถึงตอนนี้ ผมเห็นสิ่งดีๆที่มันเยอะมาก แล้วมันก็หายไป <laughs> เดี๋ยวเดี๋ยวมันเดี๋ยวมันจะกลับมาไง เดี๋ยวมันจะกลับมา มันหายไปแล้วเดี๋ยวมันต้องกลับมาครับ ไฟเริ่มไหม้สบง ฮอลแลนด์ ซี บี เออ ใครอ่ะ โอ้โหเดลี่บิน พุไฟที่มันหายไป ก็เหมือนสไลด์ที่เอาไว้ใช้ล้างจาน สำหรับพ่อบ้าน ทุกคน ดูคลิปนี้ไว้ ดูรอบนี้ไว้ และตัวนี้ <laughs> มาโคตรร้อยอีกแล้ว มาครับ อย่าท้อ ท้อ มีไว้ให้ลิงถือ แต่ลิงตัวนั้นมันชื่อ JuJiJa ไง ปีขาวๆมาหน่อยดิโอ้ยมาแต่ดีซีนอ ใครนะ โอ้ สภาพ คุณผู้ชมครับเราเหลือเก้าใบสุดท้าย เราขอเอาแพ็คกลางก่อนอันนี้คือแพ็คกลางได้หกรอบเดี๋ยวเปิดทีละรอบมันอาจจะต้องมี R ไนน์ ที เอ็ม มาบ้างแหละอุ๊ย ต้องมี อาร์ ไนน์ ที เอ็ม มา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 บ้างนะอุ้ยอุ้ยอันนี้น่าลุ้นนะ อุ้ยอันนี้น่าลุ้นนะ อุ้ยอุ้ยอุ้ย น่าลุ้นไหม เอ็งว่าไงอ่ะ เอ้ยทำไมเอ้ย เออ Icon The Moment
เงียนเว้
เฮ้ย
ยเงียน
ที่เหมือนเด็กที่เคยเป็นไวรัลแต่ก่อนเลยที่พูด แคปเจอร์
เอ๊ะนั่นมันสุชาติ เปิดสุ่มหมดแล้ว มันต้อง อาร์ ไนน์ ดิ อาร์ ไนน์ อาร์ ไนน์ Icon น่ะ ถ้าได้ ที เอ็ม บวกห้านะ อ่าดูวะ ที เอ็ม บวกห้าเถอะ Capture Capture อุ้ย ได้ ที เอ็ม บวกหนึ่ง อาร์ ไนน์ เอ้ย ดีไหม ดีไหมนี่ ไม่รู้อะดีหรือเปล่า ไปก่อนเลย เฮ้ย อะไรอะ อาร์ ไนน์ บวกห้าดิ เออ มาครับคุณผู้ชม เดี๋ยวเรามาเปิดการ์ดที่เหลือกัน เดี๋ยวเอาอันไหนก่อนดีนะ เอาเอา The Moment ก่อนนะ The Moment ก่อนแล้วกัน นะครับ เอาเอา The Moment ก่อน The Moment เนี่ย The แปลว่า The นะครับ Moment เนี่ยแปลว่า เฮ้ย ใครอ่ะ อ๋อ มาครับ คนดูใบต่อไป ใบต่อไป ใบต่อไปคือใบนี้ ใบนี้ ใบนี้ก่อน เอาเอาไอคอนบวกสามก่อน คุณหลิดให้น้องหน่อยเหรอ ได้ได้ได้เดี๋ยวเปิดนะ น้องมีคุณหลิดบวกห้าแล้วนะครับ มีแล้ว มีแล้ว น้องมีแล้ว ผม ผมคิดว่าผม ผมอาจจะเปิดได้ อาร์ ไนน์ เอ็ม ดี แอล บวกห้านะ ตอนนี้คิดอยู่ อุ้ย เดลเปโร่ว่ะ เนี่ยพอพอเป็นการ์ดบวกสามอย่างเงี้ย มันเราต้องทำยังไงอ่ะ ความหมายอ่ะ อ่ะ ใครอ่ะโหแล้วไม่ได้แบ็กซ้าย ซาเนตติ <laughs> คุณผู้ชมครับ นี่คือสิ่งที่เหลืออยู่ สำหรับมือนี่ JuJiJa ขอญาตขยี้ใจ ให้คุณผู้ชมได้ไฉไลเฉิดฉาย ชงเฉงชิงเฉา ชงเฉง ชงเฉา ชงเฉย <laughs> ไอ้นี่อีกแล้ว เออใครอ่ะ ไม่เป็นไรครับคุณผู้ชมต่อเนื่องเลย ต่อเนื่องเลย ผมว่ากิจนี้ดี สรุปเลย ดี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  ดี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  อ๋อเฮียโร่เหรอใครอ่ะ โอ้โธ คุณผู้ชมครับ การ์ดนี้น่าลุ้นมาก ดูดิ ถ้าสมมุติว่าได้ เจ เอ็น เอ็ม บวกแปดอ่ะ ตัวแบบเดือดเดือดทำไงอ่ะ เอาไหนก่อน เอานี้นะ มาครับมา ไม่เป็นไรครับคนดู ผมว่ายังไงกิจกรรมนี้ก็คุ้ม มีระดับต่ำระดับกลาง แล้วก็ระดับสูงนะครับ ผมว่ายังไงก็คุ้ม กิจนี้ยังไงคุ้มมาก คุณผู้ชม คุ้มชิง คุ้มชิง เฮ้ย ปีอะไร ฮะ ใครวะ คุณผู้ชมครับ มาครับ ความรักอ่ะ ก็เหมือน FC Online แต่ถ้าหกถึงแปดขอเป็นแปดอย่างเดียว ขอเป็นแปดอย่างเดียว โอ้โห ปะโท แปดหน่อยสิคุณผู้ชมครับ นี่คือไฮไลท์ของกิจกรรมนี้ และ JuJiJa ก็ได้เขามา บวกหนึ่ง อาร์ ไนน์ ที เอ็ม ถือว่าได้ลอง ผมเปิดได้มันมา ผมต้องได้ลอง อืม เป็นไง คุณผู้ชมครับ มาสรุปกิจกรรมกันหน่อย ตัวชูโรงผมดันเป็นโยฮันคัพปะดิคนดู โยฮันคัพ เอช จี บวกแปดอ่ะ ผมว่าคุ้มมากกิจนี้คุ้มมากนะครับ มาโคร้อยนะครับ มาโคร้อยนะครับ ดี ซี โดอ้วนด้วย ผมได้โดอ้วนมาด้วย ดูดิ ว้าวไม่เป็นไร เราเล่นอยู่แล้ว เรา เรา เราเล่นอยู่แล้ว ทีมเราทำ เอ ซี ทำมาดริด เราได้เล่นอยู่แล้ว เปียโล โกวู นะครับ สรุปสั้นๆว่า กิจกรรมนี้ อาร์ ไนน์ ที เอ็ม คุ้มมาก ถ้าเพื่อนๆชอบคลิปนี้ยังไงก็ฝากกดติดตาม ฝากกดถูกใจ ฝากกดไลค์ ฝากกดแชร์ เป็นกำลังใจให้ JuJiJa ชามคลิปต่อๆไปมาด้วย ขอบคุณทุกคนมากครับ